แล้วอ่ะ
นิ่งแล้วหลับ
ฮะ หลับ
หลับหลับจริงด้วย
หาที่หลับหลับเหรอ
หลับจริงด้วย หลับคา หลับคา
แสดงว่าหาที่นอน
ใช่หลับจริงด้วยดูหลับเลย
คุณทับทิมครับ ขอไอเดียเขียนเพลงให้เปลี่ยนนางหน่อยครับ
กินข้าวยัง
ยังเลยค่ะเดี๋ยวกันละ <laughs> รอจัด
อ๋อรอ
เปลี่ยนนา หนูตั้งชื่อว่า
หลับ
หานายอีกชื่อหนึ่ง
หานายเออ
หานาย
ใช่เพราะเขาต้องหานายใหม่ไง
เขาต้องหา
เขายังไม่มีนายใช่ไหมแต่ว่าเปลี่ยนนายเขาเคยมีนายเก่ามาแล้วเขาก็เปลี่ยนนายใหม่
อ๋อ หานาย อ่า อันนี้เขาหานาย
หลับอ่ะ
หลับจริงด้วยไม่ได้หลับไม่ได้หลับเล่นหลับจริงด้วยนี่หลับคาไหลเลย
หลับอ่ะ
หานาย
ยังค่ะลูกรอจะเอากาแฟลาเต้ค่ะคุณแม่
อ้าวแล้ว ต้องให้พี่หมงหยิบใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ค่ะเดี๋ยวรอเพราะว่า หนูเอากาแฟมาแบบอยู่ตรงไหนไม่รู้
พี่หมงไปไหนอะ
เอา ออกมาอีกรสหนึ่ง
อยู่ในรถพี่หมงใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะ
พี่หมงไปไหน
ลาเต้น้องทับทิมจะเอาลาเต้
น้าหงเอาอีกรส เอ้ย
หลังไหน
เอาอีกรสหนึ่งให้หนูหน่อย
คนละรถคนละรถ
เอามาทุกรสแล้วเหรออยู่ในลัง น้าหงบอกว่าเอามา
หลับจริงนะหลับคาบ่าแล้วหลับไม่ลืมไม่ตื่นด้วย ดูดิ แล้วน้องยังไม่ได้กินข้าวเดี๋ยว หมายถึงน้องทับทิมนะยังไม่ได้กินข้าวเช้า เดี๋ยวให้น้องเขากินข้าวแต่มันหลับปะดิ
น้องหลับอ่ะ
หลับจริง
หลับน้องหลับปุ๋ย
ใช่ ต้องให้น้องนอนก่อน
หลับจริง
ชอบหลับอยู่บนเนี้ย
เออมันชอบหลับอยู่บนบ่า
ติดแล้วมันเด็กติด ติดอ่ะเด็กติดมืออ่ะ
ติดคนมาก
เด็กติดมือ
ต้องอยู่นิ่งๆให้เขาแค่นั้นเอง
อยู่ศรีขอรภูมินะครับ
เด็กติดมือแล้วอ่ะเป็นเด็กติดมือ
ให้ไปนอนกับพี่ต้น
โดนไปไหนแล้วอ่ะ
ใช่ ไปนอนกับแม่มุกไป พี่มุกเอา
เอ้วแล้วเหรอร้องเลยร้องเลยร้องเลยโอ้นี่
มา มาเร็ว โอ้มานี่มานี่มานี่
ต้องวางอ่ะเดี๋ยวนอนกับ
แกล้งใครแกล้งใครแกล้ง
เอามามามา
พี่ต้นนี่โอเค
ใครแกล้ง
นอนกับพี่ต้นนะคะโอ้
มาเร็ว ให้แม่ทับทิมไปกินข้าวอ่ะนอนนะ
นอนนะนอนนะจ้ะโอเคโอเค
ตายวันที่ขออันดิ
แอ
ครับ ให้น้องไปกินข้าวก่อนครับ อ่ะนอนนอน นอนนอน เออนอนพลาดก็พลาด พลาดบ่าหลับ ครับ ครับ แมวจร ขึ้นมาจากข้างทาง โคนต้นไม้แถวๆเดี๋ยวผมเล่าไทม์ไลน์ของ story ของน้องเปลี่ยนนางก่อนนะเปลี่ยนนางหรือหานายตัวนี้นะแมว เพศเมีย ทีมเนี่ยไปเจอเปลี่ยนนายก่อนนะครับ หมาตามมาก่อน ที่ลำตะคองจนกระทั่งวิ่งมาถึงแถวแถวแยกสีคิ้วนะครับแยกสีคิ้วแถวแถวต่างระดับสีคิ้ว ปรากฏว่าไอ้เจ้าแมวตัวเนี้ยตัวเล็กมาก นะครับ เขาได้ยินเสียง พี่บินบรรลือฤทธิ์แล้วแมวก็ร้องเหมือนร้องหาคน นะครับพี่บินก็เลยมองหาว่าเอ๊ะแมวมันร้องอยู่ตรงไหนลูกแมวร้องอยู่ตรงไหน ปรากฏว่าเขาก็เดินขึ้นมาบนถนน จากพงหญ้านะครับแล้วก็เหลือตัวเดียวพยายามหาตัวอื่นแล้วไม่มี ปกติแล้วเนี่ยเชื่อว่าเขาน่าจะโดนเอามาปล่อยทิ้งเนี่ยน่าจะทั้งแม่ทั้งลูกหรือเปล่า คงไม่น่าจะมาตัวเดียวนะครับแต่ว่าพอมาแล้วเนี่ยมันเหลือเขาตัวเดียว นะครับ เขาก็เลยเอาน้องมาเลี้ยงนะ ก็เลยเอาน้องมาเลี้ยงนะครับ นี่ไงครับ น้องก็เลยได้มาอยู่ในทีม กินดีอยู่ดี นะ
รีสอร์ทจามเทวีเนาะ
ตรวจสุขภาพมีที่นอนดี
อยู่ติดกับถนนใหญ่นั่นแหละเข้ามาในซอย
อยู่ดี ติดคน
ครับพอจะทราบใช่ไหม ว่าโอเคโอเคครับผมเข้ามาเลยก็ได้ครับมาถึงกี่โมงครับ
โอ้ดีใจมากเลยอ่ะ
ได้เกือบ9 โมงได้ครับผมขอบคุณครับ โอเคครับสวัสดีครับ
โตเร็วใช่ไหม
ยังจำ ภาพเล่นได้อยู่เลยประมาณนี้ ผิวมาก จริงเหรอเอ้าจริง เรียนแบบ ไม่ได้แล้ว แต่ถ้าลักษณะเนี้ยมีแน่
เดี๋ยวผมเอาคืนก็ผมต้อง ไปอยู่กับ แม่มุกไป เร็วเดี๋ยวกิน เดี๋ยวจัดงานไอ้เจ๊ไม่จัดงานเตรียมงานแล้ว โอเคป่ะทำไมเล่นกันใหม่ โอเคไหม โอเคไหม หลับคาอกแบบนี้ไม่ได้นะ เฮ้ยหลับเฉย หลับห้อยหัวเฉย หลับแบบทิ้งหัวเลยอ่ะ เอาเวรแล้วเวรกูแล้ว แล้วหลับแบบห้อยหัวเลยด้วยอุ้ย อ่ะ หลับแบบห้อยหัว โอ้กลัวน้องตกใจถ้ามันจะวิ่งมันวิ่งไปแล้วนะ เออมันวิ่งไปแล้ว มันวิ่งออกมาติดมือติดคนเขาขนาดนี้ เอาหลับ เปลี่ยนนายกินข้าวอยู่ ใส่จูงให้น้องน้องยังเล็กเกินที่จะใส่ เอาแล้วจะมาหลับห้อยหัวคานิ้วแบบนี้ไม่ได้นะลูก
<laughs>
อ่ะกอดกันกอดกันเอะเอะเอะ ไปอยู่กับพี่เลี้ยงไปไปอยู่กับแม่มุกไป พี่มุกเขาดูแลเขาอยู่นะครับ ไป จะได้ทำงานแล้วไปไหม ไปไหมอ่ะ ไปไหมอ่ะ ไปไหม ไปไหม มาหอมมาหอมเหม่งก่อนเดี๋ยว หอมเหม่งแล้วไปอยู่กับ พี่เลี้ยงนะจะได้ทำงาน หอมเหม่ง หอมกัน หอมครับหอมกันหอมพุงวะ หอมพุงวะ หอมพุงแล้วไป ทำเงินหอมพุงแล้วไปทำเงินหอมมึงแล้วไปทำเงิน จุ๊บแก้มเงิน หอมพุงเป่าพุง เป่าพุง เอาพุง ไปต่อยกัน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 อ้าวอ้าวสวบเหรอสวบสวบสู้ สู้เหรอสู้ มันเอาดิเอาสองมือสองมือสู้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  ต่อยซ้าย ต่อยขวา อัปเปอร์คัตซ้าย อัปเปอร์คัตขวา อัปเปอร์คัตซ้ายอัปเปอร์คัตขวาเอาต่อยซ้ายต่อยหน้าผากต่อยแก้ม ต่อยแก้มสู้เหรอสู้เหรอสู้เหรอมาต่อยแก้มอัปเปอร์คัตซ้ายอัปเปอร์คัตขวาสู้ เอาฮุบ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  เอาเอาเอากัดเออกัดกัดเอาสู้เอาเอาเอา อัปเปอร์คัตซ้ายเอาต่อยซ้าย ต่อยซ้ายเอาสู้สู้สู้เอาจับ จับสู้เอาสู้เอามันสู้เอามัน เอา ไว้สู้ไม่ได้ไว้เออ เออ เออเจ็บ กัดเหรอกัดเหรออ่ะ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  เออเอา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  กัดให้พอ กัดเหรอกัดเหรอกัดกัดเหรอกัดเหรอ กัดเหรอซื้อกัดเหรอกัดเหรอฮะกัดเหรอ กัดเหรอเอานี่เอาเอาเอาดิเอาดิเอาดิ เอา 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 เอาดิเอาดิเอาดิสู้เหรอ มานี่มานี่เอาสู้เหรอ มานี่ มานี่มานี่เอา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  เอาไม่ต้องจับไม่ให้จับ ไม่ให้จับไม่ให้จับ ไม่ให้จับ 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 ไม่ให้จับอันนี้เอาเอานี่เอานี่เอานี่ มันไส้ มันไส้มันไส้ มันไส้ เอานี่เอาสู้สู้เอาสองนิ้วสองมือเลยสู้สองมือสู้สองมือ ต่อยซ้ายต่อยขวาต่อยซ้ายต่อยขวาต่อยซ้ายต่อยขวาอัปเปอร์คัตอัปเปอร์คัต เอามาเอาเอาสู้ไม่ได้สู้ไม่ได้มัน เจ็บกัดเพื่ออะไรฮะ ดู ตัวเท่าฝ่ามือดูดิ ตัวเท่าฝ่ามือ เอวเอว
หลุดมาแล้ว
เอว
เนี่ยให้น้อง
เอว
กินไหม นี่นะแต่ว่าต้องไปตัด
เอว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 
แต่ครึ่งกินครึ่งลูกก็พออย่ากินเต็ม
อ๋อ มันเจ็บไหมฮะ ไม่ต้องมามอง ลองกัดบ้างนี้มันจะเจ็บไหมมากัดคนอื่นเขาเนี่ยฮะไม่ให้จับไม่ได้ไม่เอาจะจับจะกัดไม่ได้จะหยิบ เอามือมาเลยเอามือมา กัดคนอื่นอ่ะมันเจ็บไหมเอามือมากัดนี่เนี่ยลองเนี้ย เจ็บไหมฮะเอาดิเอาดิกัดคืนนะเอาดิกัดเลยเอากัดเลยเอาข้างนี้มากัดข้างนี้มาจับมาไม่เอาจะกัด จะกัด จะหยิบ เจ็บไหมเน่เน่เน่เอา ข้างนี้มากัดบ้างนี้ จะเจ็บไหม จับ ให้จับไหมจับไหม กัดหูไหมกัดหูเจ็บไหมฮะเอา มันเจ็บ เอาสู้เอา มานี่ฮะเอา เอาอุ้ย ฮะ มันไส้เหรอมันไส้มันไส้เหรอ มันไส้หรือไง มันไส้หรือไงฮะนี่เนี่ยไม่ต้องมาก็เอาดิมาจับมาเอามามาเอามามา มาดิ มาดิมาดิมาเอาจับเอาจะจับมือจับมือกัดจับมือกัด จับมือกัดเอาไม่อยู่เฉยเลยเอามา กัดมั่งเอาดิเอาดิเอากัดเลยเอากัดกี่ทีกัดกี่ที เฮ้ย โอ๊ย เฮ้ย โอ้ยดูดิ ดูดิแดงเลย ฟันคมไหมเนี่ยเอาเต็มที่เลยเอา ไป อยู่กับลุงหมงก่อน ไป อยู่กับลุงหมงก่อนเตรียมตัวแล้ว หนูเอาไปให้พี่หมงดูแลแล้ว เอาไปหากรงน้องก่อน
ให้ตลาดมาเมื่อวานเย็น
น้องมีกรงนิ่มๆ
เขาให้มา
โถ กัดไม่เกรงใจ รอยสักเสือเลย สักเสือมาที่แขนตัวเบอเริ่มเลยนี่ ไม่เกรงใจเสือไม่เกรงใจอะไรแมวไม่เกรงใจเสือเลย กัดถ้าเสือหงอยเลยนี่เสือเต็มแขนนี่ กัดไม่เกรงใจเสือผมเลย นะ วันนั้นอ่ะ เก็บกาน้ำไว้อย่างเงี้ยที่โรงเรียนแล้วลืมเอาแขนไปเท้าฝาข้างบนโอ้โห หนังติดเลยหนังติดฝา